วันนี้จะชวนบ่าวยอดมา มาชม มาดู เครื่องบิน จากรถไฟจากรถไฟที่มีความเร็วร้อยร้อยหกสิบ
เครื่องบิน ร้อยหกสิบนี้ธรรมดามันบ่
แต่ไม่ได้ธรรมดาคือเร็วที่สุดในประเทศไทยเลยนะแต่ประเทศไทยนะเขาไม่บอกว่ารถไฟเขาเป็นความเร็ว
อ๋อเป็นปานกลางธรรมดา
คือเขาจะเรียกว่ารถไฟความเร็วธรรมดา
อ๋อ
รถไฟสายสีแดง เขาจะไม่ได้บอกว่า รถไฟความเร็วแต่บ้านเราอ่ะ วิ่งเท่าไหร่อ่ะถึงได้อวดจังว่ามีความเร็วสูง
อันนี้น่าจะร้อยร้อยหกสิบหรือว่าประมาณนั้น
นะบ้านเรานะ
ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าจะ
แต่ประเทศไทยอ่ะมีรถไฟ Airport Link ก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เขาเขายังไม่บอกว่าบ้านเขามีรถไฟความเร็วนะ และกำลังจะสร้างใหม่อีก
อ๋อ สร้างอีกแล้ว
สร้างอีกแล้วรถไฟความเร็วไปโคราชจะไปถึงหนองคายเลยนะ
แล้วทำไมเขาสร้างได้อะบอก
คือประเทศไทยนะด้วยความที่พัฒนานะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะ
พัฒนา ไปเรื่อยๆใช่ไหม
พัฒนาไปเรื่อยสิ่งที่ดีก็ต้องดีก็ต้องดีก็ต้องดี พัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะ
คือคือไม่มีไม่มีว่าพัฒนาแล้วไม่ไม่มีใช่ไหม
คือไม่มีไม่มีไม่มีแน่นอนประเทศไทยนะ
เขาเขาจะไม่พูดว่า เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแบบนี้
คือคนไทยอาจจะไม่พูดนะ และจะไม่อวดเห็นไหมตอนนี้มีปัญหาที่ชายแดนกันจะอวดจะอ้างแต่ประเทศไทยเงียบ
ไม่มีการฝึกไม่มีการอะไรเนาะ
ไม่มีการ ฝึกไม่มีการแบบว่าแต่ประเทศไทยเขาเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยนะเขามีการเกณฑ์ทหารทุกปีทุกปีทุกปี
ใช่แต่ว่าไม่มีการฝึกลงโซเชียลไง
ไม่มีการอวดอ้างไงคือจะขอความร่วมมือ นะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาบ่าวยอดไปดูเครื่องบิน
อ๋อ เครื่องบิน
อ่ะเคยเคยเห็นดอนเมืองหรือเปล่า
ไม่ไม่เคยมา
อ้าวเดี๋ยวเราจะไปเมืองดอนเมืองกัน ไป
ครั้งแรก
ครั้งแรกของบ่อยอด ไป
แล้วเขาจะขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย ว้าว
นี่เราจะไปนี่ เห็นเครื่องบินปะ
เอาขึ้นไปใช้นี่
โอ
เราจะขึ้นไปฝั่งนี้เห็นเห็นปะ
้ ใหญ่น้อยทนเนาะ
อ่าไอเอเชียครับ
โอ้โหบ่อยอดเห็นเครื่องบิน
โอ้ เพื่อนเพื่อนให้เข้าไปบ่หรือ
เราจะขึ้นไปข้างบนเราจะมองเห็นข้างเครื่องบินฝั่งนั้น
อ๋อ
ทีนี้บ่อยอดจะได้เห็นเครื่องบินแบบเต็มตาแล้วเด้
โอ้เขาเคย
ได้เห็นทั้งทางด่วน
เคยดูแต่ในทีวีนะแต่ในทีวีพี่น้องโบได้เคยมาสัมผัสแบบนี้นะ รู้สึกแบบว่า แบบว่าเขาเห็นแล้วแบบว่าความฝันนั้นเป็นจริงเลยนะอย่างน้อยเขาก็ได้มาเห็นนะ
โอ้โห ปานันบ่อยอด
อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตนะก็ได้มาเห็นถึงถึงเราจะไม่มีโอกาสนั่งนะแต่ว่าได้มีโอกาสได้มาเห็นเนี่ยชื่นใจแล้ว
การได้เห็นคือความใฝ่ฝันอยู่แล้วเนาะ
แมน
การได้มาเมืองไทยอีกหนึ่งความใฝ่ฝันนี่ฝั่งนี้หมอยอดเห็นบ่
โอ้
แต่สิ่งที่เราจะเห็นคือเราจะไปดูด้านบน โอ้ โอ้โอ้
ข้ามไปพี่เลยโบ้ข้ามไปพี่เลย
ฮะ
ไปพุ่นเลย
ไปขึ้นไปเบื้องด้านบนจะได้เห็นชัดกว่านี้เด้
อ๋อจะขึ้นไปบ้างขึ้นอีกบ่ดิ
ขึ้นอีก
โอ้
พอต้นเราก็ถือว่าแข็งแรงเลยบ่ต้นนี่
แข็งแรงเพิ่นน่ะ
บ่มีหอบบ่มีเมื่อย หรือเป็นเราบิดปากเลี้ยวเลี้ยวบ่เห็นปากเราแต่จริงน้ำเมื่อย <laughs> โอ้ คือ สถานีแห่งนี้บ่อยอดก็จะเป็นสถานี รถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีดอนเมือง ฝั่งที่เราจะขึ้นนี่ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์
โอ้
นี่บ่อยอดเครื่องบิน บ่อต้น เครื่องบิน
เมื่อยทั้งได้เห็น
เครื่องบินบ่อต้น
โอ้
ระวังเส้นเหลืองนะ
บ่ให้บ่ให้เหยียบนี่มันวะ
จะเป็นเครื่องบินมั้นะ อ่า
โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เครื่องบินก็ได้เห็น รถไฟก็ได้เห็น
รถไฟก็ได้ขี่เด้วันนี้
ได้ขี่พร้อมเนาะ
เออครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต ขี่รถไฟสายนี้นะไอ้สายยังนี่
สิมีคนสิมีคนอิจฉาจะได้เนี่ย สิมีคนอิจฉาจะได้
ไอ้ไอ้นี่สายบ่คนละอันบ่ของขี่กินนี่หรืออัน
คือเมื่อกี้เราฝั่งนั้นเราฝั่งไปรังสิตฝั่งนี้ฝั่งไปกรุงเทพอภิวัฒน์
แล้วแล้วเขาได้จ่ายเงินเพิ่มบ่
บ่ได้จ่ายได้ห้องบ่ได้ลง
อ้าวยี่สิบบาทนี่
ยี่สิบบาท
มันไปเขาใช้ยี่สิบบาทนะ
ยี่สิบบาทนี่ไปรังสิต
อ๋อ อันนี้เขาจะขึ้นไปต่อบ่หรือว่าไง
ขึ้นไปต่อ
คันนี้แมันบ่
ขั้นนี้แต่เขายังบ่ขึ้นเขาจะถ่ายคลิปก่อนเนี่ยนี่เบิ้งนี่
อ๋อ
เบิ้งสนามบินนะ เห็นบ่นะเห็นเห็นเครื่องบินบ่บ่ยอด
เอาคือคือมีหลายสีแท้จ้ะ
เอาก็มีหลายหลายไอ้ หลายเขินมาหลาย หลายบริษัท
อ๋อหลายบริษัท
คือ คือจะมีเครื่องบินแอร์เอเชียมีนกแอร์
อ๋อ
นะไปแล้วพุ่น
คือตรงนี้คือเป็นศูนย์รวมเลยนะ
คือเป็นสถานีเป็นสถานีไอ้ดอนเมืองเป็นสถานีเครื่องบินนะ
อ๋อสถานีเครื่องบิน
เป็นเหมือนว่า อย่างสุวรรณภูมินะ สถานีไอ้เขาเรียกว่า สนามบิน
บ่แม่น อันนี้อันบ่แม่นม่องเดียวนี่บ่
ฮะ
บ่แม่นม่องเดียวนี่บ่
แต่ก่อนมีหมองเดียวบัดนี้เพิ่นย้ายไปอยู่ อ่าหนองงูเห่าหรือว่าสุวรรณภูมิ อันนี้บินบินเฉพาะใน
อ๋อ
ในประเทศภายในประเทศ และจะมีไปลาวก็มีนะ เห็นบอสกายบอกนะติดแอร์นี่นะ นั่น
อันใด
นั่นทางยางหลังคาแดงๆนะ เห็นมั้ยนะ
เฮ็ดหยัง
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เป็นทางยางเนี่ยติดแอร์นี่นะ
เฮาย่างได้อยู่เทิงนะ
ยางนั่นน่ะยางนั่นน่ะเห็นบ่แดงๆหลังคาแดงยาวเห็นบ่นะ ไปท่าอากาศยานไปห้องโดยสารนะ
อ๋อนี่บ่
เมน
อ๋ออ๋อ
ติดแอร์พุ่นเด้เฮาย่างไปก็ได้เด้
เฮาเฮาเฮาสามารถไปได้บ่
ไปได้เท้าลงไป
คือเอา คือคือเฮาบ่ได้ซื้อตั๋วเนี่ยเฮาก็สามารถไปย่างได้
ไปย่างได้
เอาเพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่
เอากับบไดว่าแล้วเฮาต้องไปเฮาก็ไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งห้องแต่ว่าหม่องที่เพิ่นห้ามเฮาอย่าไป
บ่ได้เสียเงินบ่
บ่ได้เสีย
สมมุติว่าคือคือบ่ยอดนี่เนาะสิลงไปเบิ่งขนาดไปสินะเฮาบ่ได้เสียเงิน
บ่ได้เสีย
เอา เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพื่อหยังแหละไอ้บ่ได้เสียเงินเพิ่นเอาเงินมาจากไหน
เพิ่นเฮ็ดให้ไอ้ผู้ที่มาใช้บริการลานจอดรถย่างเข้าไปห้องโดยสารเด้
อ๋อ
เห็นบ่ย่างห้องโดยสารเนี่ยมองจอดรถเด้เห็นบ่อาคารเวลามาขึ้นรถแท็กซี่เห็นบ่น่ะผู้โดยสารอาจจะขึ้นเนี่ยก็ย่างไปนะ
อ๋อ
บ่ต้องตากแดดติดแอร์อีกต่างหาก
ทางลุ่มก็มีถนนอีก
มีถนนเนี่ยก็มีทางด่วนอีก
อ๋อทางโดนถนนแล้วก็ทางด่วนอีก
แม่น
ทางเทิงก็มีคนย่างอีก
แม่น
โอ้คือพื้นที่เดียวกันเนาะแต่ใช้ให้เป็นประโยชน์ให้คุ้มอ๋อ
แม่น อ้าว เอ้าตอนนี้บ่ยอดสงสัยอีหยัง
ไอ้ไอ้รถหยังสั่นนั่นน่ะ
ฮะ
รถหยังนั่นน่ะ
อันรถสีแดงๆบ่
อ่า
เป็นรถรับรถรับผู้โดยสารเพื่อไปขึ้นเครื่องบินกรณีที่เครื่องบินจอดอยู่ไกลกับห้องโดยสารเนี่ย ขอยอด
อ๋อมีบ่แม่นย่างไปอย่างเดียวมีรถให้ขี่อีก
มีรถไอคีอีก
โดยเฉพาะบริเวณนี้บ่
โดยเฉพาะบริเวณ ที่จอดรถเครื่องบินเนี่ยเห็นบ่เวลาเครื่องบินจอดใกล้ๆนะ
อ๋อ
จอดใกล้ๆนะผู้โดยสารกับที่ย่างไว้ดิต้องขึ้นรถบัสเพื่อจะไปขึ้นเครื่องบิน
อ๋อคือนั่งจากตรงนี้ไปขึ้นตรงนู้น
แมนกรณีที่เครื่องบินไม่สามารถจอดในในในห้องเห็นไหมขาวๆนะจะมีเหมือนเราเดินออกมาจากห้องโดยสารนะขึ้นเครื่องบินเลย
อ๋อ อ๋อ
นะอ่านเครื่องบินกำลังขึ้นนะ เห็นไหมว่ายอดนะ
อ๋อคือวิ่งไปเลยเนาะ โอ้เวิร์นเวิร์นขึ้นนกนี่พี่น้อง
นั่นขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้ คือนกนี่เนาะมันจะเวิร์นขึ้นกันสินะ
เอ้าคนบินได้คือนกเนาะ
ป้า
และนี่แหละบ่าวยอดคือสิ่งที่เรามาประเทศไทยแล้วเราได้เห็นนะได้ไปได้เรียนรู้นะฮะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยมีหลายๆอย่างที่ให้เราได้เรียนรู้มานะเชิญคนที่บอกว่ายังหูตาไม่สว่างมาเรียนรู้และท่านจะรักประเทศไทย
ถ้าหากว่าบ่ได้มาทำงานในประเทศไทยเนาะบ่ได้บ่ได้มาทำงานในประเทศไทยบ่บ่ได้มีโอกาสเห็นในแบบนี้นะคือจะบ่มีโอกาสเห็นและก็จะบ่มีโอกาสนั่งรถไฟแบบนี้นะ
โอ
เพราะว่าคือคือบ้านเรานะอยู่ลาวนะคือบอกว่าจะคืออยู่ลาวบ้านเรานะเขาจะบ่มีโอกาสได้นั่งเลยหนึ่ง
้
มันอยู่ไกลบ้านสองราคาแพงมากนะ
โอ้
จะไม่มีนะยี่สิบบาทนั่งทั้งวันเนี่ยยี่สิบบาทไม่มีไม่มี
ไม่มีแน่นอนนี่แหละบ่าวยอดความสะดวกความคุ้มค่าเดินทางมาขึ้นเครื่องบิน โดยที่ไม่ได้นั่งแท็กซี่ปกตินั่งจากสมุทรปราการหรือว่านั่งจากกรุงเทพมาค่าแท็กซี่เป็นร้อยเลยเนี่ย
อ๋อ คือได้มาสัมผัสเนาะประสบการณ์จริงพี่น้องยังแบบว่าตอนนี้นี่บ่ยอดนี่ยิกเบิ่งนี่เห็นบ่พี่น้องบ่ยอดบ่ยอดว่ารู้สึกเจ็บอยู่
ฮะ เจ็บบ่ได้ฝัน
แม่นบ่ได้ฝันไปเนาะ
บ่แม่นความฝัน
แม่นบ่ยอดบ่ยอดว่าบ่ยอดบ่แม่นความฝันอยู่นะตรงนี้นะคือได้มาสัมผัสแล้ว ถ้าหากว่าพ่อแม่บ่ยอดได้เบิ่งเนาะคลิปนี้บ่ยอดสิแชร์ไปให้เบิ่งว่าโอ้อยากให้พี่น้องอยากให้พ่อแม่บ่ยอดญาติพี่น้องบ่ยอด ให้มาเบิ่งได้มาเห็นนี่เด้สนามบินเนาะปกติได้เบิ่งแต่ในทีวีทีวีก็สั้นๆเด้เพิ่นจะบ่ได้เป็นเป็นตอนยาวๆเด้เพิ่นจะมีแต่ตอนขึ้นนะจืดขึ้นแบบนี้นะเฮาเบิ่งในทีวีนะ
บ่ได้เห็นเต็มตา นี่ยังว่าหน่อยได้บ่ยอดถ้าบ่ยอดได้ไปเห็นสนามบินสุวรรณภูมิโอ้โห
อ๋อ
ใหญ่กว่าดอนเมืองใหญ่กว่ากรุงเทพอภิวัฒน์อีก
อ๋อมันมีมีจักมีจังมองไอ้มองเครื่องบินอยู่นะ
เครื่องบินเนี่ยถ้า กรุงเทพนะก็จะมีสนามบินสุวรรณภูมิแต่ว่าอยู่สมุทรปราการแต่ใหญ่
อ๋อ
แต่ก่อนมีแค่นี้แต่ว่าย้ายไปสุวรรณภูมินะจะเบิ่งนะเครื่องบินกำลังเข้ามาเนี่ยไลออนแอร์
อ๋อคือแต่แต่แต่ละบริษัทบริษัทก็อยู่อยู่คนละหม่องเลยว่าสิบ่
ก็คือจะเป็นอู่จอดคนละมองคือว่า
อ๋อ
อย่างเนาะจะมีนกแอร์มีแอร์เอเชียมีไลออนแอร์ที่บ่าวโบฮูนะ
อ๋อแต่แต่ก็เป็นของบริษัทแต่ละบริษัทไป
แม่
อ๋อ
คือมีสายการบินอื่นสายการบิน
อ๋อเป็นสายการบินเนาะ
สายการบินนกแอร์สายการบินไลออนแอร์สายการบินแอร์เอเชีย
อ๋อ
สายการบินไทย โอ้จะเบิ่งนะ บ่าวยอดบ่าวโบเองก็เพิ่งได้มาเห็นได้เนี่ย นี่คือเป็นความรู้สึกแรกนะเป็นความสัมผัสแรกที่บ่าวโบได้มาเห็นใกล้ๆกับบ่าวยอดเนี่ยบ่าวยอดเนี่ยถ้าถ้ามี
อ่า
FC ที่เขามาชมบ่าวยอดนี่เขาอาจจะบอกว่าบ่าวยอดนี่บ้านนอกนะ และอาจจะมีบางคนอิจฉาบ่าวยอดด้วยซ้ำ
ถ้าหากว่าว่าบ้านว่าบ่ยอดบ้านนอกเนี่ยบ่ยอดยอมรับนะว่าบ่ยอดบ้านนอกแต่บ้านนอกเด้บ้านนอกแต่ว่าเฮามีโอกาสได้มาแบบนี้นะ แต่บ่ฮู้ว่าคนในเมืองอ่ะจะมีโอกาสได้มาบ่นะคนในเมืองที่แบบว่าโอ้ให้มาเห็นเฮานะเวลาเฮา reaction บ่เวลาเฮามาถ่ายคลิปแบบเฮาตื่นเต้นในสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นแล้วเฮาเห็นนะนะบางคนอาจจะมาแซวเอาได้ว่าโอ้ยหมอบ้านนอกไปว่า บ้านนอกเข้ากรุงไปสิบ่ยอดยอมรับนะแต่ ผู้ที่อยู่ในเมืองอะบ่ฮู้ว่าจะได้มาสัมผัสแบบนี้หรือบ่ได้มาเห็นแบบนี้หรือบ่นะ
คือบ่าวบ่าวโบก็ไปหลายที่นะบ่าวยอดแล้วก็แล้วก็ถ่ายคลิปไปหลายที่นะ แล้วก็มีคนมาชมนะแล้วก็ยังมีบางคนบ่าวบ้านบ่าวโบนะยังมาคอมเมนต์อีกว่าประเทศไทยบ่เจริญอีกแล้วงงคือกันเด้งงแห้งเด้ พอยอด
อันนี้
พอยอดซอยบอกเนี่ยเดี๋ยวมาเห็นเดี๋ยวมาพิสูจน์ของจริงเนี่ยซอยบอกเนี่ยว่ามันจังใดเนี่ยกันเนี่ยสับสนเดี๋ยวคนมาเบิ่งเนี่ย
ให้อยากให้เบิ่งกับตานี่นะ ถ้าไม่เจริญ จะมีทางรถไฟแบบนี้ไหม
โอ้โห
ถ้าไม่เจริญจะมี ไอสถานีเครื่องบินบอกหรือว่า
ไอ้เป็นสนามบิน
อ๋อสนามบินเนาะ
เดินยนต์
เยอะแบบนี้ไหมไม่ใช่แค่ สีเดียวนะมีหลายสีมากๆเนาะนู่นนู่นนู่นเบิ่งเลยสีแดงมาแล้วพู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 
โอ้คือมีกำลังลงเนี่ย
แม่น
ถ้าบ่าวยอดจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมินะบ่าวยอดจะบอกโอ้โหใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้อีกบ่ โอ้พี่น้องพี่น้อง
นะ ฮะ และนี่ก็จะให้บ่าวยอดไปเดินชมเด้อจะไปรบกวนบ่าวยอดเลยละขอบใจบ่าวยอดได้ได้ทีมาพิสูจน์กันมาประเทศไทยได้นั่งทั้งรถไฟฟ้าเศร้าบาทนะได้เห็น สนามบินดอนเมืองได้เห็นเครื่องบินลงนะนั่นบ่าวยอด และเห็นทั้งรางไปทั้งลวนทั้งดวนอีกเด้
โอ
เอาขอบ้คุณประเทศไทยนะท่าน
กับบ่าวยอดกับขอขอบคุณเนาะประเทศไทยที่ให้บ่าวยอดได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ได้มาสัมผัสเนาะได้มานั่งรถไฟ สายสีแดงครั้งแรกเนาะ
โอ้
แล้วก็ได้มาเห็นสนามบินแล้วก็เครื่องบิน ครั้งแรกในชีวิตนะที่ที่ได้มาเจอแบบนี้ได้มาสัมผัสแบบนี้เนาะ
นะ ก็ขอบคุณบอยอดหลายๆเด้อนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้กับฝาก
ครับขอบคุณครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้บอยอดเนี่ย แรงงานลาว
ครับบ่าวยอดแรงงานลาว Channel ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับถ้าได้ทีมมากและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บอยอดและกับบาโบเนี่ยสนับสนุนบาโบกับบอยอดโดยการกดขามโฆษณากันรายการพี่น้องครับดอนเมืองบอยอด
โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง
สำบายดีบอยอดสำบายดี สำบายดี
สวัสดีครับ
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้โห
โอ้พี่น้องพี่น้อง
ของแท้ได้บอยอดดิผมมันเล่นๆเนี่ยของแท้ได้เนี่ย
โอ
เครื่องบิน้ได้เนี่ย
ย
อ่า
บ่าวแจ๊บโทรมานั่นน่ะ
ปวดมาแล้ว